สวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับ
เบิงมือนี่ดีมหนุ่มครับ
ผมดิมครับ
เบิง ป๊าดเป็นตาเซฟบ่พี่น้องเบิงตัวละ เพิ่นว่าอยาก
อุงอ่าง
เรียกอะไรนะ
กินอุงอ่าง
อึ่งอ่าง
อุงอ่าง
เออเห็นไหมมือไข่
โอ้แซ่บแซ่บ
ตาเซฟไหม
แซ่บมาก
ป๊า
แซ่บมาก
ด น้องเบิงตามฤดูกาลต้มแซ่บๆเลยมื้อนี้ น้องมา น้องชายมาหาทั้งทีเบิ้งหน้าตา
ใช่ครับ
หล่อไหม หล่อไหม หล่อ
หล่อมาก
กินได้
กินได้
เอา
เอา
กินได้ก็ เนาะพี่น้องเบิ้ง
อืม
เอ
โอ
อข้าแรกข้องเพิ่นเด้อเนี่ยครับเนอะเพิ่นมาหาทั้งทีเอา
โอ้ อันนี้น้ำ
อืม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเอาไหม
เอาเลย
อันนี้
แล้วแต่
ไหนดู โอ
อย่าว่าเป็นตัวเลย
้ เก๋า
แจ๋วเอา อื
อ
มื
ม แซ่บหลาย
แซ่บหลาย มันเป็นไงมันเป็นจังไง อืมเอาบ่เขา
เอาอืมขอบคุณ
เอา เออขอบคุณ ใส่ใส่ตัวนี้ไข่บ่ไหนลองเบิ้งน้ำเนี่ยน้ำเพิ่นนะเออ
อืม เนาะ
แต่แบบผมบดอย่างเดียวเบิ้งเนี่ย
อืม
อืม อืม
อืม
ตามดูตามน้อง
อร่อยเลย
อืม
โน่
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้โห
อยู่บ้านไม่กินป่ะ
อืม
อยู่ที่บ้านไม่กินไหม
ไม่มี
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 อยู่นี่รอแต่ฝนตก
อืมก็ก็ก็ต้ม
ตกแล้วแปะไปส่องอ่าเนี่ย
นี่มากครับ
บางตัวบ่มีไข่เนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้มแบบโอ้ย เบิ่ง โอ้นี่บ่มีไข่เห็นไหม
ครับ
เป็นไง
อืมอืม
รสชาติมันออกไงชอบ
ชอบ ชอบมาก
ข้าวไหม
โปรตีนอืมขอบคุณ
อืมบัดนี้เพิ่นบ่เคยกินก็ได้กินหมดพี่น้อง มาสักคำเลยเนาะ เอ้ยเบิ่นเพิ่นตั้งน้ำจิ้มราดทีละเออเอา
อันนี้นี้
ยศเบิดละกูเอาเออเอาอืม
อื ม ชอบมาก
ชอบมาก นี่ลองดึงขาเนี่ยดึงขาออก นี่ตัวนี้
อันนี้อืมเกา
อืม
เกาได้
เอา อ๋อ หมด ไหลลงจานเบิดอืม น้ำจิ้ม เอาสั่นสั่นเอา
น้ำจิ้มอืมเป็ด
เอา
อืม
เผ็ดไหม
อืม
บดเลยบด
หมดแล้ว
เออบดแล้วเออเป็นไง ฟังเสียงพี่น้อง
อืม
ป๊าดแบบนี้
จบ
อ่าจบอ่าเป็นไง
แซ่บและกายมุนกาย
อ่า ป๊าดจะบ่ได้มาอีกซะบ่เทื่อหลัง มาให้มันถึกหนาเด้อบัดนี้ ให้มันถึกฤดูกาล
อืม
หน้าฝน หน้าฝนเท่านั้นที่จะได้กิน
อืม
มันเป็นอาหารตามฤดูกาล
อ๋อ
อืม เออเบิ่งเด้อ
โอ้อืมไก่
เอา สดให้พี่น้องเบิ่งแน่ก่อนจะ วาง
อ่า
อ่า เป็นไงเอาเขานำ
ขอบคุณครับ
เออ เอ
อืมอืม
อสั่นครับแต่น้องกูอืม อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย มายามอ้ายชายตั้งแต่ดูอาหารตามฤดูกาล
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
เออถ้ามีอย่างดีๆงวดหน้าเดี๋ยวจะเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมากินให้ดูอีกเนาะ
น้อย
นะเพิ่นติดใจแล้วล่ะ อาหารเมนูมันเนี่ย นะฝากกดติดตามกดแชร์หน่อยนะอ่า
ใช่ ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ